Restez prudents et vigilants sur le parcours.
โอ้เบิ่งนะสิมีคนหยุดได้นั่น มีคนหยุดวัวกระทิงได้เนี่ย นั่น ว่าละ พี่แม่มาเต้นใกล้ๆมามาเนี่ย ว่าละ
Première.
A continuación, Peligro. Los desarrollos fluidos por las calles acompañados por jinetes. La señal del comienzo y el fin será indicado Grazie per rispettare queste consegne di sicurezza.
รีเฟซ
Buona festa a tutti.
Deuxième abrivade malade d'Esco, mais pour sortir de près.
รีเฟซ อาบน้ำมาเห็นไหม อุ้ยเอ็มไปดูสมอง มันจิบพาบ่โนอย่าไป ไปหอดประตูนั้นที่แลนพวกพวกวิดวิดล่ะเอาเบิ่งเด้อ ผ่านประตูไปก็จะแลนกับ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 แลนเร็วๆล่ะคนนี้ เห็นไหมหนึ่งสองสามอ่ะต้องต้องเออ เห็นไหมลิเห็นไหม เห็นนะเพิ่นมาอะไรอะไรเพิ่นน่ะ ไปไปนั่นดิเพิ่นแลนแล้วบาดนี้
Première abrivade, malade Claude Chevalier porte Saint-Antoine, les taureaux, les...
ว่าสิพาแลนเร็วๆยกขาพร้อม เต้นดีๆ
Por cohetes.
Deuxième abrivade malade, Lescaut au niveau de Mistral.
ว้ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นตอนเช้านะคะ นี่คือเวลาเช้า คนหลายมากเลยค่ะ มีวันอาทิตย์ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะคะ คนเยอะมาก คนเริ่มแตกออกไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ไว้เจอกันตอนเย็นนะคะ ทุกคนมื้อนี้อากาศเย็นเย็นจ้ะ สิบสามองศา เย็นตั้งแต่เช้าจนเท่าค่ำมาจะหกโมงแล้วนะคะ
Parti de Chevalier, porte Saint-Antoine.
โอ้ดีทุกคน โตโกกลับบ้านแล้วจ้า เรามาส่งโตโกกลับบ้านนะคะ วันนี้แม่กับเอลิสมาดูกันสองคนนะคะป๊าป๊าก็ไปทำงาน พี่พริกไทยก็อ่านหนังสือนะคะ เตรียมจะสอบแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนาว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 มื้อนี้อากาศหนาวหนาวอากาศเย็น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 โอ้ย
Premier taureau menant de l'Escaut, porte Saint-Antoine, restez prudents et vigilants sur le parcours.
โอ้พ่อใหญ่นี่มาบังเบิด
Le premier taureau du Cyclista revient sur le parcours.
Attention, oui.
Deuxième taureau vient de passer la porte Saint-Antoine. Alors, il y a un taureau
มาเร็วคุณ
Troisième taureau venant de l'Escaut vient de passer la porte Saint-Antoine.
มาหรือยัง เก็บก็เก็บมาแล้ว
Le taureau vient de passer la porte Saint-Antoine. Restez prudents et vigilants sur le parcours.
โอ้เบิ่งแล้วสิมีคนหยุดได้น่ะ มีคนหยุดวัวกระทิงได้เนี่ย เจ็บบ่ โอ้ยมาแล้ววะ มีคนหยุดมัน อุ้ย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 
Restez prudents et vigilants sur le parcours.
โอ้เบิ่งแล้วสิมีคนหยุดได้น่ะ มีคนหยุดวัวกระทิงได้เนี่ย เจ็บบ่ โอ้ยมาแล้ววะ มีคนหยุดมัน อุ้ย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 
Premier taureau malade au niveau de la porte Saint-Antoine.
โอ้ แล่นเร็วขนาดเลย มันมาแล่นเร็วปานนี้ยังแล่นทันเนี่ยเอ้า โอ้ยอย่าไม่ทันจ้า
Et il a tourné ce taureau couloir Calmeta.
มันกลับมาวัยรุ่น
Alors restez prudents, le
วัยรุ่นอะมันกลับมา
demi-tour sur le parcours.
ล่มเลย
Merci de rester prudent et vigilant
โอ้ลอลอ
sur le parcours.
โอ้ลอลอ วัยรุ่นอะมันกลับคืนมาน่ะ มันล่ม งัวกระทิงล้มแอกสี่ขาเลยแต่อีโตนมันแท้ โอ้กลับมาอีกแล้วบ่ ไปแล้ว ไปแล้วจ้ะไปแล้วมันลุกขึ้นได้มันก็ไปแล้วจ้ะ คนคุมมาก็คุมไปแล้ว โอ้ลาลาวัยรุ่นมุมนั้นจ้ะ นี่ล่ะกว่าเราสิบ่ไปอยู่มุมนั้นเนาะจ้ะ วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่หม้องนั้นหลายจ้ะ วัยรุ่นอยู่หม้องนั้นหลายเขาพากันหยุดวัวกระทิงหลายอยู่หม้องนั้น มาแล้วนี่ ตัวนั้นตัวนั้นไปว่าท่าในหอดนั่นนั่นโอ้โอ้ยมามาเบิ่งเบิ่งผลเห็นบ่วัยรุ่นวัยรุ่นลัดถาวัยรุ่นหลายค่ะเจ้าอยู่มุมนั้นแลนเร็วอยู่แล้วจ้าตัวนี้
Troisième taureau malade au Valais, porte Saint-Antoine.
วัยรุ่นชุดแดงไปวิ่งนำก้นมันอีกแล้วโอ้ยเยอะๆไปแล้วจ้ะบ่ทันอะไรเร็ว
Le taureau malade au Valais vient de passer la porte Saint-Antoine. Troisième au niveau du mas d'avant.
ไปอีกแล้วพ่อใหญ่นี่ว้าวผมอีกแล้วพ่อใหญ่นี่อุ้ยบ่บ่หลาบ่จื้อเลยพ่อใหญ่นี่กระโดดใส่เลย หยุดไหมไม่หยุด ไปแล้ว
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ